สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียร์แล้วก็ เอฟ ซี มาดามหน่อยนะครับพบพ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแปลงผักนะครับเป็นสวนผักไฮโดรโปนิก อันบ่าวเดียร์เพาะเพาะเม็ดมันไว้วางสามมื้อที่แล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลัง เคลื่อนหยังล่ะกำลังปรุงห่วง แทรกใบนะครับ บ่าวเดียร์เพาะไว้บางอันนี้สามมื้อนะครับสามมื้อสิเป็นแบบนี้ บางอันก็ใหญ่เกิดใบแล้วบางอันก็ กำลังแทงรากก็มีนี่ ก็บ่ฮู้ว่าสิเกิดหรือบ่เกิดนะครับบางอันก็บ่เกิด นะครับนี่ ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าบ่าวเดียร์เพาะไว้หลายอยู่ แล้วก็มีลังสำรองนะครับนี่ เตรียมไว้แล้ว นะครับเตรียมไว้แล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดมันใบใหญ่กว่านี้อายุประมาณจักเจ็ดมื้อถึงสิบสี่มื้อนะครับบ่าวเดียสิเบิ่งขนาดของใบมันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าสิพามาเบิ่งว่า บ่าวเดียสิย้ายลงย้ายลงแบบนี้แบบใดนะครับ ย้ายลงลังโฟมแบบใด นะครับอัตราการใส่ปุ๋ย นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง เนาะตอนนี้ก็เพาะไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันข้างล่างนี่บ่าวเดียสิเอาไว้ เก็บในมันอีกนะครับ ในมันก็เป็นแบบนี้อันนี้คือดอกมันนะครับมันใหญ่ขึ้นมาเลยสิเป็นแบบนี้นะครับ นี่ต้นหนึ่ง อันนี้คือมันพร้อมเก็บแล้วนะครับในมัน นี่นะครับต้นมันสิใหญ่สูงขึ้นแบบนี้ จริงๆแล้วมันอยู่ล่างโฟมเลยแต่ว่าบ่าวเดียใหญ่ใหญ่ออกมาอยู่นี่เพราะว่ามัน มันจะเกะกะนะครับมันสูงแฮง นี่บ่าวเดียก็จะเอามาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี่เก็บเมล็ดไปแล้วรอบนึง ในมันนะครับ เดี๋ยวรอให้มันบานอีกนะครับอันนี้ยังยังมันยังบ่บ่ปานใดนะครับต้องรออีกจักหน่อย เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่า อันที่มันได้สิเป็นจั่งใดอันที่มันได้มันสิแห้งๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง อย่าหาก่อน อ่าจั่งสิได้อยู่นี่ ออกสีน้ำตาลนี่ แต่ถ้ามันยังสีเขียวอยู่จั่งซี้ยังเขียวอยู่นี่ ยังบ่ได้นะครับต้องเหลืองแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวบ่าวเดียเอา ถ้วยมาให้เบิ่ง นี่นะครับ บ่าวเดียก็สิใส่กรรไกรตัดเนาะแต่นี่ ดึงเอาก็ได้ อ่าจังซี่นะครับ ได้มาแล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ได้มาแล้วบ่าวเดียก็สิเอากรรไกรตัดปลายมัน ตัดปลายมันออกปลายขาวๆนี่ มันเป็นเหมือนดอกขนนกนะครับ อ่ะ อืมบ่าวเดียร์ก็สิตัดปลายขาวๆมันนี่ออกนะ เดี๋ยวขอโทษเด้อจับโทรศัพท์บ่ถนัด แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ครับนี่บ่าวเดียร์ก็สิเอา ตัดปลายมันแบบนี้ ครับอ่า มันก็สิเป็นแบบนี้ครับ มันก็สิเห็นดำๆอยู่ข้างในเห็นบ่ นั่นแหละครับเม็ดมันอยู่ข้างใน นี่ เอากับสลัดลงในถ้วยเลยครับนี่ อ่า อ่ะหมดแล้ว นี่นะครับ หนึ่งฝักก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ นี่ประมาณ ยี่สิบเม็ดอ่าประมาณนี้นะครับ บวกลบนิดหน่อยประมาณนี้นะครับยี่สิบเม็ด นี่ ก็คือเนี่ยบ่าวเดียร์เอาไปปลูกนี่ก็ได้แล้วยี่สิบต้นนะครับ แค่ฝักเดียวนะอันนี้ก็รอให้มันแก่กว่านี้ก่อนจักหน่อยเนาะ วิธีการเพาะก็บ่าวเดียร์เฮ็ดลงไปแล้วเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอีกก็ได้คลิปหน้า นะครับก็คือเอาฟองน้ำมานะครับเอาฟองน้ำมาแล้วก็ เอาเม็ดมันปักลงไปเลยนะครับปักลงไปปักลงไปแบบนี้นะครับ ให้เอาทางก้นแหลมลงนะครับ เอาทางก้นแหลมลง มันก็เพื่อ เพื่อที่มันสิได้ แตกออกง่ายๆนี่นะครับทางก้นแหลม เห็นบ่ครับ สิมีปลายแหลมๆนะ เหมือนหัวธนูนี่ อืมนะฮะเอาก็เอาทางแหลมๆเนี่ยปักลงไป อืมเอาทางแหลมๆปักลงไปนะครับ ไอ้ตรง ตรงก้นมันน่ะตูดมันเนี่ยมันก็จะรากงอกออกมานะครับ อืมก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ กำลังสวยกำลังสวยออกมารับแดดยามเช้า นี่นะครับหลังจากผ่านไปสามวันนะอันนี้สามวัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ โอเคอันนี้ก็ มันแก่แล้วนะครับบ่าวเดียร์เดี๋ยวสิเอาไปลงดิน ให้มันออกดอกนี่มันกำลังออกดอกพี่น้องนี่เห็นบ่ มันกำลังสิออกดอกมันแก่ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิเอาไปลงดินเอาลังโฟมไว้ใส่ ต่อไป นะครับ อันนี้ก็เหลือสองต้น เขาเจ้าจัดงานเขาเจ้ามาตัดเอานะครับ เพิ่นมาขอซื้อตัดเอาไปเบิดลังเลยนะครับ บ่าวเดียร์ก็ขายสามสิบสี่สิบบ่เป็นหยังครับผมถือว่าซอยกันไป ก็นี่นะครับ ปลูกเองผู้ใดผู้ใดสนใจซื้อเขาก็มาซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวสิใส่ลังโฟมอีก สองสาม อันข้างล่างนะครับ ใส่อีกสามอันข้างล่าง แล้วก็ถ้าเกิดมัน ผมสิพอส่ำนี้ก่อน ถ้าเกิดผลตอบรับดี หรือว่าคนมาถามซื้อหรือว่าร้านอาหาร ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหยังต่างๆ ที่เขาเฮ็ดเอาไปเฮ็ดสลัดโรลขายเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขาย เขาก็เอาไปกินกับนะครับ หรือว่ามีคนต้องการสั่งหลายๆนั่น ผมก็สิจั่งสิขยายออกไปนะครับ จั่งสิขยายออกไป เพราะตอนนี้ก็บ่าวเดียร์ลองเฮ็ดเต็มเบิดทุกอันแล้ว มันบ่มีคนหยังล่ะ มันกินบ่ทันแหมพี่น้อง มันก็เลยแก่นะครับ ก็เลยเดี๋ยวรอก่อน แต่ว่าสิเฮ็ดไว้ส่ำนี่ล่ะเฮ็ดไว้เต็มนี่นะครับ กินนำแจกพี่แจกน้องนำนะครับ แต่ถ้ามีคนมาถามซื้อผมจั่งสิขยายให้นะครับ ขยายรังออกไปเนาะเพราะผมก็ยังบ่มีหม้องส่งบอกง่ายๆนะครับ ยังบ่มีหม้องส่งคนคนที่เขามาซื้อเขาก็ยังบ่ฮู้ว่าผมขายนะครับ แต่ว่าผมความคิดผมก็คือ ถ้าเกิดมันหลายขึ้นมารอบนี้ ผมสิฮัดใส่ถุง อาจสิบ่ฮัดก็ได้ อาจสิใส่ถุงใส อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ เขียนป้ายแปะหน้าร้านนะครับบ่ทันได้เอาขึ้นมาจากลังหรอกเอาไว้ในลังนี่ล่ะนะครับ เขียนป้ายแปะหน้าร้านว่าต้นละสิบบาทอ่านะครับ ต้นละสิบบาท ให้เขาเอามีดมาปาดเอาเลยนะครับ ปาดใส่ถุงไปเลย ผู้ใดกิน ผู้ใดกินป่นกินหยังก็เอามาปาดเอานะครับคันไปซื้อตามตลาด เขาเอาใส่ถุงให้นั่นสี่สิบพู้นเด้อ่าสี่สิบบาทสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทถุงหนึ่งถุงนั้นมันก็มีอยู่ต้นสองต้นนะครับ มีอยู่ต้นสองต้นเพราะว่าต้นหนึ่งมันใหญ่เด้มันหลายนะครับ นี่ นี่จั่งซี้นี่ นี่จั่งซี้ต้นหนึ่งนี่ เขาเอาไปหัดใส่ถุงนี่ เขาขายเจ้าสามสิบสี่สิบนี่ แต่ว่าผมขายสิบบาท นี่สิบบาทอ่าก็เดี๋ยวผมเขียนป้ายไว้ต้นละสิบบาท ผู้ใดอยากกินก็จั่งมาซื้อนะครับ ผมก็สั่งเฮ็ดกินนำเฮ็ดขายไปนำนะให้พี่ให้น้องไปนำนะครับสำหรับคนที่บ่มีเวลาเฮ็ด หรือว่าคิดอยากเฮ็ดบ่มีหยังก็เขาเอิ้นบ่มีเวลานั่นล่ะพี่น้องเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง ผมก็ว่างผมก็เฮ็ดพอมันใหญ่ขึ้นมาผมก็เอาไปแบ่งแบ่งปันพี่น้องกันนะครับ ส่วนผู้ใดผ่านไปผ่านมามาซื้อกาแฟ อยากมาซื้อผักก็ซื้อได้ผมก็สิเขียนป้ายติดไว้ต้นละสิบบาทเนาะโอเคครับพี่น้องจั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับ ผมเดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวบ่าวเดียสิพาเอาขึ้นลังโฟมพาผสมน้ำผสมปุ๋ย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ